วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเล ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นๆเรากำลังออกจากชายฝั่ง คลื่นซัดซึมซึม จากที่อยู่บนรถล่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนอากัปกิริยานะครับ ซึมซึมโน่นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับโน่นโน่นโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย ฮ่าฮ่า เรือลำนี้นิ่มครับนิ่มครับ กำลังฟันคลื่นเลย เดี๋ยวคืนนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในการออกทะเลของพวกเรากันนะฮะ โอ้โหเอาเรื่องฮะดูซุ่มซุ่ม ฮ่าฮ่า ยอด วันนี้ก็จะมีคลื่นลมนิดหน่อยนะฮะ เอ๊ะมันเดือนอะไรที่มันไม่ค่อยมีต้องเดือนที่แล้วนะใช่มันก็จะเงียบนะเพราะลมว่าวลมอะไรเงี้ยนะ อ๋อถ้าช่วงนี้ หมดลมว่าวแล้วก็ลมทะเลจะเข้ามาก็จะทำให้มีคลื่นหน่อยๆนะฮะ คืนนี้เราจะไป ตกปลา ใช่ไหมฮะตกปลาอย่างเดียวเลยตกหมึกด้วยไหม
ตกปลาตกหมึกครับ
ตกปลาตกหมึกอ่าได้เลยเดี๋ยวคืนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะฮะเราจะไปตกปลาแล้วก็ตกหมึกตอนนี้ กำลังออกจากชายฝั่งครับโอ้โหดูเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับนี่ครับโอ้โห บรรยากาศแจ๋วเลยดูควันขึ้นตุ้มตุ้ม ว้า เรือนิ่มเลยครับ นี่ ไอดูเฮียโอขับเรือนิ่มเลยครับนี่ฮะอ่านโอ้ยโอ้โหท้ายเหมือนน้ำจะเข้าเลยอะดูดิ โอ้หน้าเชิดท้ายต่ำ โอ้แน่นอนเลย หนักท้ายใช่ไหม อืมแล้วนี่กี่วาเฮียโอ ถ้าตีเป็นวากี่วาอย่างเงี้ย
ประมาณสามวาสอง
สามวาสองได้นะ โอ้วันนี้ขึ้นลมจะใหญ่หน่อยนะฮะดูฮะ โอ้ยฟันขึ้นกันใหญ่เลยครับปั๊มปั๊ม เอาแล้วฮะ เริ่มมันกับชีวิตแล้วครับทีนี้ฮะพี่น้องเอ้ย ดึม ดึม บึ้ม ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับกว่าจะถึงจุดหมายของเราน่าจะอยู่ประมาณมืดครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวอ่าวตาลคู่นะฮะนี่ครับเราเอาเรือมา ลงที่อ่าวตาลคู่นะครับ โอ้โห แต่น้ำนี่ใสมากเลยดูดิ น้ำใสมากนะฮะ บรรยากาศกำลังดีกำลังดีเลยยามเย็นๆชิวๆลมสบายๆพัดชุยๆ ไปครับคืนนี้เดี๋ยวพาบรรยากาศ ในการไปตกหมึกแล้วก็ตกปลาเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับคอยติดตามชมด้วยนะครับ โอ้ เกาะแน่นๆครับเกาะแน่นๆ อัดคลื่นกระจายครับดูดิโอ้โหฟันคลื่นกระจายครับอ๋อ อ๋อ โอ้โหหน้าลอยแล้วครับโอ้โห โอ้โห เจ๋วจริงๆ บึ้มบึ้ม อ้ำ ไปครับไปครับวิ่งบนผิวน้ำไปเลยครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้โหโอ้โห ต้องวิ่งให้ข้ามเขาเรียกว่าวิ่งให้ข้ามคลื่นครับ ค่อยๆสับไม่ได้มาโดนคลื่นโอ้ยโอ้ยสะบัดครับมีสะบัดหน่อยๆครับโอ้โห โอ้ยแน่นอนจริงๆฮะที่ดูเลยควันขึ้นสะบัดเลยอ่ะโอ้โหเรือแรงครับ โอ้ยเจ๊โอบอกค่อยๆไปดีกว่าครับฮะไม่ไหวเปียกครับนะฮะพอซัดปุ๊บคลื่นมันตบเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวทีนี้รอชมบรรยากาศนะครับ